แคปชั่นเช้านี่ต้องมีแคปชั่นรอผมเลย การรอ ลูกทีมไปตกปลาต้องมีแคปชั่นนี้ เป็นเขาเรียกอะไร เป็นสันดานของผมแล้วก็เป็นสันดานของลูกทีมเป็นอย่างนี้ตลอดสงสัยสายย่อแม่งเบี้ยวผม เมื่อเช้าเห็นกินเบียร์อยู่อยากไปอยากไปบอกมึงจะไหวเหรอ ออก กะดึกมามาตกปลาอีก ซื้อเหยื่อเผื่อไปแล้วเรียบร้อยดูท่าแม่งเบี้ยว แต่ละตัวเนาะ ตาดับหน้าแช่งแมงเบี้ยเบี้ยว แย่ มีสองอย่าง เมียไม่ให้มา ตกปลาไม่ไหว ตามนะ นี่ก็เบื่อเบื่อเหมือนกัน แต่ทำไงได้ ไอ้พวกจ้องจะไปมันก็มีไง อย่างโบอย่างเงี้ย แต่นั้นก็ต้องทำกับข้าวให้เมียกินก่อนครอบครัวเขาน่ารักนะ ก็ไปไหนก็ต้องทำข้าวเมียให้กิน เหมือนเราเรามันเลวไงเราดีกับทุกคนหมดอะเว้นครอบครัว <laughs> ผมไม่ค่อยสนใจอะครอบครัว คือสิ่งที่ผมรับผิดชอบผมรับผิดชอบหมดแล้ว นั่นก็คือ ต่อจากนั้นก็คือ มึงก็รับผิดชอบไป วัน วันอาทิตย์เนี่ยผมบอกแล้วแม้แต่นางฟ้าห้ามแม้แต่นางฟ้ามาห้ามเอาผมไม่อยู่ ผมต้องไป ไปรีแลกไป เอ่อเขาเรียกอะไรไปผ่อนคลาย ให้ชีวิตอาทิตย์หนึ่งอ่ะมัน มันรู้สึกสดชื่นขึ้นบ้างวันหนึ่งก็ยังดี เดี๋ยววันจันทร์ก็มาต่อ เอ่อมา มาทำงานมาตากแดด มาแก้ปัญหา ทุกๆอย่างอ่ะ พอเรารับรับผิดชอบไปแล้วเราก็ต้องไปแก้ปัญหาใช่ป่ะคนอื่น ก็ไม่ เขาก็ทำตามหน้าที่เขาเออส่งงานมาเราก็ไปแต่พอดีงานสายนอกเนี่ย บางทีมันก็ไม่ใช่ง่ายไม่เหมือนกับนั่งคุยโทรศัพท์มันก็ไม่ง่ายหรอกพอออกไปมาเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา เดี๋ยวลูกค้าอย่างนั้นเดี๋ยวลูกค้าอย่างนี้แม่งตรงนั้นตรงนี้ แต่เขามอบหมายแล้วเราก็ต้องทำให้สำเร็จเงินเดือนเราต้องแพงอ่ะเขาจ้างเราก็ต้อง อยากให้เราทำงานให้เขาสำเร็จ เราก็ไปแม่งก็เครียดบางทีแม่งก็เครียด วันอาทิตย์แม่งก็เป็นวันเดียวนั่นน่ะที่เราจะปลดปล่อยทุกสิ่งอย่างอาทิตย์นี้ผมไม่กินเลยนะเหล้าไม่กินเลยสักวันหนึ่งออกกำลังกายออกกำลังกายอย่างเดียว ไม่ใช่กลัวตายนะตังค์ไม่มี <laughs> อยู่ได้อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งแม่งไม่กินเหล้าเนี่ยเงินห้าร้อยนี่แม่งสบายสบายใช้แบบหรูหราเลยดีกว่า ถ้ากินเหล้าวันเดียวแม่งเรียบร้อยมีเท่าไหร่ก็หมดหมดกระเป๋า เดี๋ยววันนี้ก็วันหนึ่งขอวันหนึ่ง ไปกับโบ้เดี๋ยวกลับมาก็ทำอะไรกินกับโบ้ จบกลับบ้านนอนหลับสบายนี่อาทิตย์หนึ่งแม่งนอนไม่ค่อยหลับแล้วแม่งไม่เมาทุกทีเคยเมาแล้วก็หลับ นี่แม่งกว่าจะหลับได้ตื่นมาก็งงเงียบางทีขับรถไปทำงานก็ง่วงโง่ต้องจอดลงมายืนข้างถนน พักขึ้นรถขับต่อขึ้นมามันก็ง่วงอีก ชีวิตคนทำงานเนาะ โอเคครับไปครับ โอเคครับ สงสัยจะเบี้ยวสองลายว่ะ ซื้อปลาเพียเพียบเลย โบมึงเอาไปทอดกินก็แล้วกัน
ไม่หมดเลยเนี่ย
ฮะ
เหลือสองตัว
โอ้ดูเลยสี่โลกว่าซื้อมาแต่ปลา มาโลโลกว่าได้มาโลแปดเองไม่มีว่ะ ไม่มีเลย แต่แม่งขึ้นสี่สิบห้าทุก ทุกอะไรนะทุกทุก ทุกกระบะเลย เพราะอะไรมันน้ำมันขึ้นไง
ขึ้นมาสี่สิบตังค์
เมื่อวานมันขึ้นน้ำมันขึ้นตอนนั้นเราซื้อสี่สิบสามป่ะนี่ไม่สี่สิบห้า แต่นี่ปลาดุกอุยด้วย สามโลสามโลสอง แต่ตัวนี้โล อันนี้อีกโลแปด โลไปสองร้อยกว่าบาท ไม่รู้ไอ้เต้งติดต่อไม่ได้เลยเฮียเด็กก็โอ๊ยแต่เช้า แต่เมื่อวานแล้ว เผื่อผมด้วย เงียบ
นี่ไอ้รัสเซียนี่
รัสเซียอยู่นี่ อ้าวกูงั้นหายใจออกเหรอ ไปสองคนก็สองคนเดี๋ยวไปดูไอ้เต้อีกคน เอองั้นแหละ เห็นคนเยอะๆอย่างนี้คงมาเก็บ
เจ็ดโล ไปไหนก็ไม่รู้ ใครอยู่ตรงนั้นผมส่งให้สองนาที แจ๊ะแจ๊ะที่ปัด
ขมือบอยู่
หลุมพี่โบ้อะสิ
อืม
โบ้ไม่เอาอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว มาแล้ว หมดแล้ว จากเวลาส่งตั้งนาน กินแล้วเรียบร้อยเจ็บแล้ว
สอง อย่าช้าอย่าช้าพอ อุ้ย วิ่งยาวครับวิ่งยาว ระวังสายกูโบ โอ้ตัวใหญ่นี่หว่า ปิดเสียงปิดทำไมปิดทำไมโบปิดทำไมปิดทำไม อุ้ยเล็กที่ไหนอะน่ะ ไป รุ่น กูส่งนะกูส่งนะ มาส่งใหม่อีกนะ สายกูสายกู เต้เต้ปล่อยปล่อยปล่อย เอาเข้ากลางนี่มาเลย อ่าเยี่ยมมาก เยี่ยมมากเต้ เอ้าทำไมโอ้ยทำไมเงียบเงียบงี้วะ เอาปลาไปไหนอะ โอ้เหี้ย โลมคามกูจะได้โพสต์อยู่แล้ว ยังไงยังไงเรายังไงเนี่ยครับพี่โบ
ลงมาเอาว่ามันมันไม่บิน
โอ้โห เออ
โอ้กลับบ้าน
<laughs> โอ้ยวิ่งยาวเลยส่งตั้งไกลนู่นส่งไว้นู่น
ทำไมมันยังไม่ติดอีกขนาดนี้
เราอะช้า ที่ต้องปุ๊บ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 เลยเบ็ดไม่คมเปล่าวะ โอ้คมนี่หกโอไปเหลือ ไม่เกี่ยวกูนะไม่เกี่ยวกูนะตัวเองล้วนๆนะ คนส่งอย่างเดียวนะไม่เกี่ยวกันนะ กว่าจะเข้าไปตรงนู้นแม่งส่งครึ่งวัน มาแล้วเว้ยเต้มาแล้วหนึ่งตัวแล้วมันมุดไปสวยอ่ะ
หนึ่งตัวที่ไหนสองแล้ว
เนี่ยเต้ไม่น่าวิ่งมาเลย สองแล้ว อายไปพูดให้ใครฟังเขาก็ไม่เชื่อ สีพายได้ภาพตอนกระโดด
มาเอาภาพเดียวกันเนี่ย
ฮะ
มาเอาภาพอย่างเดียว
<laughs> ปลาเผากูเรียบร้อยซื้อเหล้าขาวอีกแล้วเมื่อกี้จะซื้อ
โอ้นึกว่านอนมาแล้วเมื่อกี้
เออนอนมาแล้วเข้าป้ายแล้วอ่ะ โอ้ซื้อข้าวหอมมาแล้วเมื่อกี้วิ่งข้ามน้ำไปซื้อข้าวหอมมาเลยน้ำจิ้มด้วย เป็นที่เสื้อสัตว์ <laughs> เสื้อแม่งไม่กินปลา โอ้ ไม่มีคำพูดครับหมดคำว่าว <laughs> โอ้ยวิ่งไปซะไกล ยังวิ่งไม่หยุดเลยโอ้โห เอาแล้วเอาแล้วจะหวังอะไรได้อีกวะไหวมั้งอย่างเงี้ยสองศูนย์นะเนี่ย โอ้ โห
ไม่เยอะ
กูบอกแล้วให้เต้มึงหวดไม่รู้เบรกอยู่ตรงไหนหวดอีกทีดิ
ขาดหรือไม่
ขาดเหรอ โอ้โหไปไหนตรงไหนก็ไม่รู้อะ
ขาดเลยอ่ะคืนส่งเยอะจัดอ่ะ
แล้วไปส่งทำไมขนาดนั้นทำไมไม่วัดฮะเรา
ไม่กล้า
โอ้โหไม่เกี่ยวหรอกก็นั่งก็ไม่รู้เรื่องแล้ว
แดกจะลูกหมุนอ่ะ
โอ้โห กูจะบ้าตายสามตัวแล้วเนี่ย วันนี้เป็นวันอะไรเนี่ย
ไม่รู้
โอ้โห อันนี้เลยไหมเดี๋ยวลงคลิปเลยพญาว่าว <laughs> พญาวืด
แดกเยอะเกินอ่ะ
โอ้ยแต่เมื่อกี้กูไม่ปั้นเหยี่ยวกูไม่ตายกูไปแล้ว
แต่อาจารย์มาวัด
โอ้โห
จะถ่ายให้
แหมหนูอาจารย์วัดแม่งวิ่งถึงเบ็ดแล้วกูจะทำอะไรได้ล่ะ
ก็ไม่ใช่จะจะส่งให้ไง
โอ้เนี่ยสุภาพบุรุษเหมือนกูเลยไม่ยอมวัดป่า ไม่ต้องครับมึง มึงไปนู่นเลยไปลอยสายมึงอะไรของมึงเนี่ยลอยสายดีซีอ่ะ
โอ้เข้าลึกแล้วนู่นนู่นลอยเข้าปาก
อ๋อไม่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 ต้องพูด เนี่ยส่งจังเลยไปโน่น กี่ตัวละ
มีโอเบ็ดนะ
สามมีเนี่ยเยอะแยะ เบ็ดไอเพชรนะ
โอ้ไม่เรียกเลยไม่เรียกเลย เอาสายปลาให้
นั่งเฝ้าเอาจนได้
เลยไม่เรียกเลย
นั่งเฝ้าเอาจนได้สุดยอดจริงๆ
มาลังฟิต
นี่ให้หลุดอีกนะ
ใครนี่ใครแต่นิ่งไปแล้วอ่ะ <laughs> นิ่งไปแล้วโบทำไงดีวะ
โดนคันนู้นแล้ว
แต่นิ่งยังหนักอยู่
คันนู้นด้วยออกแล้วดึงแล้ว
อ๋อติดผักแล้วไม่เกี่ยว
มันติดคันนู้นมาด้วย
อ้าวเฮ้ยเจ๊
อะไร
ติดคันนู้นมาด้วย
เออปล่อยมันเอาปลานี่ก่อน มองกล้อง ไปทางนู้นหน่อย อ่า
หลุดแล้วมั้งอ่ะ
เฮ้ย
หลุดอีก
เดี๋ยวกูตบปาก
<laughs>
เอ๊ะพูดจาไม่เป็นมงคลเนี่ย ติดซะหน่อยโอ้โหกูชิบหาย นี่ยังไม่ได้เข้าผักเลยนะ อยู่นอกผักด้วยไม่มีมือปักเห็นสายวิ่งเอาแล้วไม่ใช่ปลาดุกแล้ว
แน่นอนจริงๆนั่งคว้าออจนได้ มันดิ้นมั้งไหมนะ
งานคอนี่ผมหมดแล้ว
ไม่เอาปลาเอากอ โอ้เหนื่อย ดินให้เขาดูหน่อยสิลูกเอ้ย เดี๋ยวเขาจะหาว่าพ่อมั่ว
มันนิ่งๆนะ
โอ้ ปลาหลุดกูก็ทิ้งเบ็ดไปแล้วสิ ขึ้นมาลูก โอ้โหหมดเลยถวายกู นิ่งจังวะ เฮ้ย
ผมเอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปเอาฮะ
โอเคครับหยุดกล้องครับ ไปเลยอย่าลืมกดด้วย
ใช่อย่ารอ เอาเลย
ไม่มีใครล้อเล่นครับของจริงครับ ไม่มีใครล้อเล่นครับโอ้นี่ไม่โดนเบ็ดเลยนี่ โอ้ไปสั่งให้มึงวัดอ่ะอ่ากินแล้ว จำว่าวเลยวันนี้ สายกูยังบกเรียบ เป็นประวัติการครับวันนี้ เซียนทั้งนั้นเซียนบางไทร เซียนคลองสาม เป็นวัฒการเลยสนามหลวงเลยดีกว่าวันนี้ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ วัดจนท้อ ติดติดมาถึงฝั่งหายติดมาถึงฝั่งหายมันอ่อนหรือว่ายังไง ไม่น่าเชื่อ ผมในไม้แรกเลยโดนก่อนเขาเลย นี่ก็ตุบตับตุบตับไปหมดเลยอุ้ยนี่ถ้าเกิดอยู่หมดเอากลับบ้านไม่ไหวนะ อุ้ย บันเทิงเลยว่าวบันเทิงเลยไม่ว่าวครับหลุด ส่วนส่วนใหญ่จะหลุดนะ ไม่ได้ว่าว หลุดซะส่วนใหญ่ว่าวมีทีสองที นั้นหลุดหมด จะรีบทำเลยมหากรรมว่าว สนามหลวงมหากรรมสนามหลวง
ให้ดูความลำบากด้วย ก็จะได้กินปลาปลาตัวนึงก็จะได้ภาพออกมา
ทำมาก่อนเลย โคตรทำ ทำเหมือนพวกโยนทิ้งขยะไม่มีใครเอาอ่ะ